สวัสดีปีใหม่ครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาว ในงวด แรกของปีพุทธศักราช 2564 ครับ งวดวันที่ 4 มกราคม 2564 ซึ่งเป็นงวดวันจันทร์นะครับที่ 4 มกราคมเป็นการออกสลาก หวยลาวงวดแรกครับของปีพ.ศ. 2564 ผมก็ มีเลขเด่นประจำหลักนะครับ พันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจากการคำนวณสูตรลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวครับจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวจับคู่เด่น4ตัว3ตัว2ตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวนะครับในงวด สุดท้ายของปี 2563 ครับคืองวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวหวยลาวครับออก 4301 ครับ 4301 คือหวยลาวครับ4ตัวนะครับส่วน 301 เป็นเลขท้าย 3 ตัวบนครับ 301 3 ตัวบนครับและ 01 เป็นเลขท้าย 2 ตัวบนครับส่วนเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวครับออก 43 ครับ 43 คือเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวครับนี่คือผลการออกสลากหวยลาวในงวดสุดท้ายของปีพ.ศ. 2563 ตรงกับวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับจากการคำนวณสูตรครับที่ผมได้คำนวณสูตรหลักพัน หลักพันนะครับผมได้นำเลข 4 มาคำนวณหาหลักพันนะครับเลข 4 คืองวดหลักพันงวดล่าสุดครับ นำนวณหาหลักพันเลขเด่นประจำหลักพันนะครับและหลักร้อยครับผมได้นำเลข 3 นะครับมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลัก10ครับคือเลข0ครับผมนำเลข0มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10นะครับและเลข1หลักหน่วยครับผมนำเลข1มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยในงวดวันที่ 4 มกราคม 2564 นะครับ หลักพันครับจากการสรุปเลขนะครับจากการคำนวณสูตร หาเลขเด่นประจำหลักพันครับหลักพันได้เลขเด่นอยู่ที่4ตัวนะครับมีเลข2เลข3เลข7เลข8ครับ2 3 7 8เป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับหลักร้อยครับจากการนำเลข3มาคำนวณหาเลขเด่นนะครับคำนวณเป็นเลขสูตรครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับได้เลข4ตัวครับหลักร้อยครับ1469ครับ1469เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับหลัก10ครับผมนำเลข0คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก10ครับได้เลขเด่น4ตัวครับมีเลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นประจำหลัก10ครับหลักหน่วยครับผมนำเลข1มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับประจำหลักหน่วยในงวดวันที่นะครับได้ในงวดวันที่4นะครับได้เลขเด่นประจำหลักหน่วยก็คือ4ตัวครับ2570ครับ2570เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนี่คือเลขเด่นนะครับสรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยในงวดวันที่4มกราคม2564ซึ่งเป็นงวดแรกของ ปี64นะครับ มาสรุปเลขชุด2ตัว บนนะครับจับคู่นะครับ ผมจะนำหลัก10 4ตัวครับ2479ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ2570ครับ เพื่อที่จะจับคู่เป็นชุด2ตัวบนครับมา เลข2วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้22 25 27 20ครับ4วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้42 45 47 40ครับ7วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้72 75 74 70ครับ9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้92 95 97 90ครับทั้งหมดเลขในกลุ่มนี้ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้มีอยู่ด้วยกัน16ชุดนะครับ16ชุดคือเลขในกลุ่มนี้ครับ16ชุดชุดไหนจะเป็นเลขเด่นที่สุดก็ต้องมา รอลุ้นกันนะครับว่า ใน16ชุดนี้ชุดไหนจะเดินตามสูตรการคำนวณนะครับ ส่วนชุดเด่นครับหลัก10ทั้งหมด4ตัวครับหลัก10ครับ2 4 7 9ผมเน้นไปที่4กับ9ครับ4กับ9วางตำแหน่งหลัก10ครับหลักหน่วย2 5 7 0 4ตัวครับผมเน้นไปที่เลข2กับเลข7ครับเลข2กับเลข7นะครับจับคู่ กับ4กับ9ครับนำหลัก10คือเลขเด่นคือ4กับ9จับคู่กับหลักหน่วยที่เด่นคือ2กับ7ครับจะได้ชุดเด่นชุด2ตัวบนหวยลาวดังนี้ครับจากทั้งหมด16ชุดครับผมก็สรุปชุดเด่นไว้4ชุดนะครับมี4 2 4 7 9 2 9 7ครับ4 2 4 7 9 2และ97ครับนี่คือเลขท้าย2ตัวบนหวยลาวนะครับในงวดวันที่4ประจำงวดวันที่4นะครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนหลักร้อยครับ4ตัวครับ1469ครับ 4 6 9 ผมจะเน้นไปที่ 2 ตัวครับ 1 กับ 6 ครับ เน้นไปที่ 1 กับ 6 วางตำแหน่งหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่น ชุด 2 ตัวตรงครับ 4 ชุดครับ 4 2 4 7 9 2 และ 97 ครับ จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวดังนี้ครับ มาดูชุด 3 ตัวบนครับ ชุด 3 ตัวบนหวยลาวครับ 1 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 4 ชุดครับ จะได้ 1 4 2 1 4 7 1 9 2 1 9 7 ครับ 6 วางหลักร้อยครับ จับคู่กับชุดเด่น 4 ชุดนะครับ ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ จะได้ 6 4 2 6 4 7 6 9 2 6 9 7 นะครับ นี่คือชุด 3 ตัวตรงๆทั้งหมด 8 ชุดนะครับ ทั้งหมด 8 ชุด ชุดไหนจะเด่นจะมาตามสูตรการคำนวณครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันเลยครับจะเข้าตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนชุด 4 ตัวหวยลาวครับ ชุด 4 ตัวครับ ผมได้ดึงหลักพันครับ หลักพันทั้งหมด 4 ตัวครับ 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 ผมดึงเลข 2 กับเลข 7 นะครับ 2 กับ 7 วางในตำแหน่งหลักพันครับ จับคู่กับชุด 3 ตัวบนครับ ที่ผมดึงมาเป็นชุด 4 ตัวจะได้ชุด 4 ตัวดังนี้ครับ 2 วางหลักพันครับ จับคู่กับชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวบน 2 วางหลักพันจะได้ ผมก็ดึง 1 4 2 มานะครับ 1 4 2 ชุด 1 4 2 มาครับวางหลักพันคือ 2 ครับ จะได้ 2 1 4 2 ครับ 2 วางหลักพันอีกชุดหนึ่งครับ ดึงเลข 3 ตัวมา 1 1 9 7 มาครับ 197 มาก็จะได้ 2197 ครับ 2197 เป็นชุด 4 ตัวครับ 2197 ครับ และชุดต่อไปครับ ผมดึง 6 4 2 มาแล้วครับ 6 4 2 มาบัก2วางหลักพันจะได้ 2642 ครับ 2642 ครับ และผมดึง 697 มานะครับ ดึง 697 มาใส่นะครับ จะได้2 2วางหลักพันจะได้ 2697 ครับ 2697 ครับ และชุดต่อไปครับ 7 วางหลักพันครับ ผมดึง1ผม 7 วางหลักพัน ผมจับคู่กับ 147 ครับ ชุด 147 นะครับ ชุด 147 นะครับ จะได้ 7147 ครับ แล้วก็ 7 วางหลักพัน จับคู่กับชุด 647 ครับ 647 นะครับ จะได้ชุด 4 ตัวนะครับ 7647 ครับ 7647 นี่คือชุด 4 ตัวหวยลาวครับ ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่า 6 ชุดนี้จะมาหรือไม่นะครับ ส่วนชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างหวยลาวครับ ผมสรุปไว้ทั้งหมดมีด้วยกัน 4 ชุดนะครับ 4 ชุดก็มี 2 1 2 6 7 1 และ 76 ครับ 2 1 2 6 7 1 และ 76 นี่คือชุด 4 ตัว ชุด 2 ตัวล่างหวยลาว 4 ชุดนะครับ ทั้งหมดมี 4 ชุดเป็นชุด 2 ตัวล่างครับ ส่วนชุดฟันธงครับจากการสรุปนะครับ จากการสรุปเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยผมนำจับคู่ชุด 2 ตัวชุด 3 ตัวและชุด 4 ตัวทั้งบนทั้งล่างให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับ ผมก็จะมาฟันธงครับ ความน่าจะเป็นนะครับในชุดฟันธงนะครับ ชุดฟันธงเลข 4 ตัวหวยลาวครับ ความน่าจะเป็นก็คือผมเน้นไปที่นะครับ 2142 ครับชุดเด่นครับ2142ครับจากทั้งหมดนะครับ6ชุดนะครับ2142ผมเน้นนะครับ2142ความน่าจะเป็นครับ2142ส่วนชุดรองครับชุดรองก็คือ7147ครับ7147นะครับชุดรองก็คือ7147ครับดึงลงมาก็คือ7147ครับนี่คือชุด4ตัวหวยลาวครับ2142และ7147ครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนชุดเด่นก็คือ142ครับ142คือชุดเด่นนะครับส่วนชุดรองก็คือ147ครับ147คือชุดรอง ชุด3ตัวบนหวยลาวครับ ชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนนะครับทั้งหมดนะครับชุด2ตัวบนผมก็มีชุดเด่นครับเด่นเน้นไปที่42ครับเน้นไปที่42ครับส่วนชุดรองเน้นไปที่47ครับ ชุดเด่นก็คือ42ชุดรองคือ47นะครับนี่คือชุด2ตัวบนหวยลาวครับส่วนชุด2ตัวล่างครับชุด2ตัวล่างจากทั้งหมด4ชุดนะครับ21 26 71และ76ครับเน้นไปที่นะครับชุดเด่นก็คือ21ครับ21นะครับและชุดรองก็คือ26นะครับชุดรองคือ26นี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวในงวดประจำวันที่4 มกราคม 2564 จากการคำนวณสูตรนะครับจับคู่ชุด4ตัวชุด3ตัวชุด2ตัวทั้งบนทั้งล่างให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวครับในงวดแรกของปี 2564 จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวนะครับขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยลาวในงวดแรกก็คือวันที่ 4 มกราคม 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยลาวในงวดประจำวันที่ 4 มกราคม 2564 ซึ่งเป็นงวดแรกกัน เฮงๆโชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ